สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวที APEC Voice of the Future เสียงของเยาวชนไทยในเวทีโลกมีอะไรบ้างครับ
ครับจริงก็จะมีตัวแทนเยาวชนนะครับไม่ใช่แค่เยาวชนไทยนะครับแต่เยาวชนของ ประเทศสมาชิกทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึง educator นะครับหรือคนที่ให้ความรู้เนี่ยนะครับเข้ามาร่วมงานเพื่อที่จะสะท้อนมุมมองของแต่ละ
ครับ
เยาวชนแต่ละท่านหรือตัวแทนแต่ละประเทศเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆเพื่อ
ค่ะ
นำไป ประกอบมาเป็นผลลัพธ์นะครับที่สำคัญอันนึงก็คือ Youth Declaration นะครับหรือปฏิญญาของเยาวชนนะครับซึ่งเป็นผลของการระดมความคิดร่วมกันของเยาวชนทั้งหมดนะครับเพื่อจะสะท้อนมุมมองนะครับว่าวันนี้เขามองว่าปัญหานะฮะความท้าทายนะครับแล้วก็โอกาสในประเด็นเศรษฐกิจสังคมที่เกิดขึ้นในกลุ่มกลุ่มเศรษฐกิจกลุ่มประเทศ APEC ทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีบริบทมีลักษณะมีปัญหาต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะแต่แต่ว่าจากมุมมองของเยาวชนเนี่ยมันจะมีประเด็นสากลอะไรไหมที่ จะนำไปเขา เสนอความ แก้ไขปัญหานะวิธีแก้ไขปัญหา solution ต่างๆเนี่ยให้กับผู้นำประเทศได้รับฟังนะครับเพื่อที่จะ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการนำเสนอแนวทางการแก้ไขในอนาคตเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของ ประเทศสมาชิกเนี่ยได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะแบบนี้แล้วค่ะในฐานะ Educator เนี่ยอยากจะให้ท่านช่วยฉายภาพรวมของ APEC ในปีนี้หน่อยค่ะว่าอาจจะมีประเด็นอะไรไหมนะคะที่เป็นประเด็นสำคัญของเยาวชนไทยที่เราจะนำไปเสนอในเวทีโลกบ้าง
ครับเอ่อก็จริงๆมีการพูดคุยกับน้องๆที่เป็นเยาวชนของประเทศไทยนะครับเราก็พยายามจะ
ค่ะ
ฉายหรือให้ให้น้อง brainstorm กันนะครับว่าเขามองว่าปัญหาที่สำคัญของเมืองไทยเนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ประเด็นที่สำคัญที่ที่น้องๆเห็นตรงกันเนี่ยนะครับคือความเหลื่อมล้ำนะครับในแง่ของโอกาสการเข้าถึงโอกาสต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นปัญหาที่ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งการการเข้าถึง
ค่ะ
โอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรด้านการศึกษานะครับซึ่งน้องๆเนี่ยก็ก็พยายามที่จะบอกว่า หลายๆปัญหาในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันได้รับการแก้ไขไปพอสมควรแล้วแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เขาคิดว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
career guidance นะครับหรือว่า เรื่องของครูแนะแนวนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีเมื่อมีการศึกษากันขึ้นมาเนี่ยนะครับ โรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนที่ขาดโอกาสเนี่ยนะครับอาจจะขาดเรื่องของ career guidance นะครับงั้นเขาเลยตั้งคำถามว่าเออทำยังไงให้ น้องๆที่อยู่ในโรงเรียนที่ไม่มีครูแนะแนวไม่ไม่มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยนะครับทำยังไงให้น้องๆเหล่านี้นะครับเข้าถึงตรงนี้ได้โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามา
ครับ
ทำให้มันเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่น้องๆเยาวชนเนี่ยจะได้รับจากโครงการคืออะไรครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับที่จริงๆต้องบอกว่าหาได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะเวลาเราติดตามการประชุม
ครับ
APEC เนี่ยเราได้ยินข่าวใช่ไหมคนนั้นเจอคนนี้มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าโอกาสที่จะเข้าไปมีประสบการณ์โดยตรงมีส่วนร่วมนะครับอันนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นการเข้าไปเนี่ยนะครับก็ก็ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ที่ที่ดีอันหนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆเนี่ยครับยกระดับนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็ไปมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เรียนรู้จากจาก
อืม
น้องๆจากประเทศสมาชิกอื่นๆนะครับแล้วก็การที่ได้เป็นตัวแทนประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นโอกาสที่ได้เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์และเป็นพื้นฐานที่ดีในการต่อยอดในการเรียนรู้ในอนาคตนะครับ ก็ก็คิดว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ที่ที่ดีมากนะครับในการเรียนรู้แล้วก็แลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมองปัญหาของตัวเองเปรียบเทียบกับปัญหาของคนอื่นแล้วก็พยายามคิดถึง solution หรือว่าทางออกที่จะใช้ apply ได้ในในหลายๆประเทศนะครับ